มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
วันนี้วันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด เป็นวันครบรอบอายุ หกสิบสาม ปีแบบของพี่เหน่ง แล้วผมกับพี่เหน่งก็คบกันมาแบบหลายปีนะฮะ แล้วก็เห็นพี่เหน่งเนี่ยทำงานมากมายแบบหลายอย่าง ผมงานหลายอย่างพี่เหน่งเนี่ย ผมทั้งเห็นด้วย แล้วก็ไม่เห็นด้วยนะ บางอย่างก็เห็นด้วย บางอย่างก็ไม่เห็นด้วย แต่วันนี้นะฮะ เป็นวันเกิดของพี่เหน่ง ถ้าผมเห็นว่าพี่เหน่งเนี่ยกำลังทำร้านอาหารแบบวีแกน แล้วก็พี่เหน่งได้ปรารณาตัวนะฮะ ว่าตั้งแต่วันเกิดอายุครบต่อ หกสิบสาม ปีเนี่ย พี่เหน่งจะไม่ทานเนื้อสัตว์ จะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ จะไม่ทานน้ำผึ้งจะอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ว่าเนี่ยพี่เหน่งแบบมาถูกทางแล้วครับ ในวันเกิดของพี่เหน่งวันนี้นะครับ เสียงแซ่ซ้องของสัตว์ทั้งหลาย ในวิศวะแบบโลกานุโลก ในในวิศวะมหาจักรวาลเนี่ย ดังแซ่ซ้องมาสนับสนุนพี่เหน่งให้ประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียว แล้วก็ในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่ หกสิบสาม ของพี่เหน่งนะนะ ผมก็วอนคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่เหน่งมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความสุขกายสบายใจ คิดแบบปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นเป็นจริงแบบทุกประการครับพี่เหน่งครับ
สาธุครับ
แล้วก็ดีใจที่พี่เหน่งเป็นวีแกนวันนี้